บ้านบอย ปกรณ์ทั้งชีวิตคบมาแค่4อยากได้สาวที่บริสุทธิ์ล้วงหัวใจหนุ่มหัวโบราณบอย ปกรณ์ผู้ปรารถนาสาวบริสุทธิ์เป็นภรรยาบอยเผยว่าผมโตมาในครอบครัวคนจีนที่เคร่งครัดเรื่องวินัยครอบครัวจะปลูกฝังทุกเรื่องในการใช้ชีวิตทั้งเรื่องการใช้ตังค์เรื่องมารยาทเรื่องความคิดที่บ้านจะเคร่งครัดเวลาในการกลับบ้านตอนมัธยม2 ทุ่มก็ถือว่าดึกแล้วแต่ตอนมหาวิทยาลัย4 ทุ่มถือว่าดึกมากประมาณม. 4 ถึง 5 เคยโดนแม่กักบริเวณช่วงปิดเทอมไม่ให้ไปไหนเลยเพราะโดดเรียนพิเศษแล้วเทอมต่อมาก็ไม่ได้เรียนพิเศษอีกเลยเพราะทำผิดครั้งนั้นครั้งเดียวแต่ก็ได้ผลนะผมก็เข็ดตลอดชีวิตเคยมีแฟนมา4 คนคนที่5คือคนที่จะแต่งงานด้วยผมไม่มีแฟนมาปีกว่าแล้วครับที่ไม่มีเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลเขาถ้าจะคบใครผมก็อยากจะเป็นแฟนกันเพราะเป็นคนที่ถ้าคบใครแล้วจะจริงจังมากผมเจอคนสวยเยอะแต่ยังไม่มีเวลาไปศึกษาใครเวลาโทรจีบนัดกินข้าวดูหนังมีแน่แต่น้อยมากซึ่งคนเป็นแฟนกันมันต้องมีเวลาให้กันมากกว่านี้ก็เลยอย่าจีบเลยดีกว่าเสียเวลาเสียความรู้สึกผมมีแฟนคนแรกตอนอายุ16คบ3ปีเคยมีแฟนมา4คนแล้วครับคนที่5ที่จะเข้ามาในอนาคตผมก็อยากจะแต่งงานเลยเพราะตอนนี้อายุก็28แล้วแต่อย่างน้อยต้องคบกัน3ปีขึ้นไปนะผมถึงจะแต่งเพราะอยากศึกษากันให้มั่นใจว่าจะเป็นคู่ชีวิตเราได้ไหมผมชอบคนเก่งไม่ต้องรวยก็ได้สวยก็ดีน่ารักก็ดีแล้วก็ชอบคนเฮฮาติดดินลุยๆไม่ชอบคนห่วงสวยมากเป็นคนหัวโบราณไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวโป๊ไม่มีทางอยู่ก่อนแต่งเด็ดขาดผมจะรู้ว่าต้องเลือกแฟนยังไงให้แม่ชอบคือต้องเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะเพราะเรื่องนี้สำคัญกับบ้านผมมากถ้ามีเรื่องนี้พอแล้วเพราะคำนี้คำเดียวมันสื่อทุกอย่างเลยคนที่มีกาลเทศะจะเป็นคนที่มีความคิดนอกจากมีความคิดแล้วยังคิดดีทำดีอยากก้าวหน้าในชีวิตผมไม่มีความคิดอยู่ก่อนแต่งครับผมว่าธรรมเนียมไทยกับคนจีนไม่มีอยู่ก่อนแต่งแต่แต่งก่อนถึงจะอยู่ด้วยกันในเรื่องของแฟนเรื่องผู้หญิงผมหัวโบราณมากนะอาจจะเป็นสิ่งที่คนข้างนอกคิดไม่ถึงว่าผมหัวโบราณมากเช่นผมนี่หึงมากนี่ห่วงมากอย่างเรื่องการแต่งตัวจะใส่กระโปรงสั้นหรือใส่เสื้อคว้านคอลึกๆแบบนั้นไม่ชอบเลยปรารถนาอยากได้สาวบริสุทธิ์มาเป็นภรรยาผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะเขาเรียกว่ารักนวลสงวนตัวถ้ายังไม่ถึงเวลาผมไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่ virgin ไม่ดีแต่ถ้า virgin ก็ดีกว่าแต่ทุกวันนี้ค่านิยมหรือสังคมก็เปลี่ยนไปไอเรื่อง virgin หรือไม่ virgin อาจจะไม่สลักสำคัญอะไรมากแล้วในปัจจุบันผมว่าความคิดแบบนี้อาจจะไม่ใช่ผู้ชายทุกคนนะเพราะผมเองก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้เหมือนกันแต่ถ้าได้มันก็ดีครับส่วนเรื่องบุตรภรรยาที่เชียงใหม่บอยโต้ซุกบุตรภรรยาไว้ที่เชียงใหม่แจ้งเป็นเด็กที่ตนเอ็นดูสมัยฝึกงานเมื่อ3 ปีก่อน